จะได้ทั้งสามเขต
มั่นใจครับ มั่นใจฮะเพราะว่าผมให้ทั้งสามคนเนี่ยผู้สมัครนะลงพื้นที่มายาวแล้วนะเพียงแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสมานะครับวันนี้ก็จะมาทั้งสามเขตให้ทั่วเลยพวกพี่น้องประชาชน
จะสู้ไหวไหม
ผมรู้ว่านะพี่น้องคนไทยปัจจุบันนะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดพิจิตรไม่โง่แล้วนะผมเดินไปที่ไหนนะเขาบอกรับเงินหมากาพรรคเสรีรวมไทยดีกว่านะครับอ่าจริงๆไม่ใช่ผมพูดผมโม้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะซื้อซื้อไปนะครับแต่ผมก็จะสื่อให้ลูกน้องผมเนี่ยนะครับหาโอกาสส่งคนไปจับผิดพวกนี้มันนะครับพวกนี้มันอะไรมันเห็นประชาชนเป็นหมูเป็นหมามานะมาซื้อขายอย่างนี้ได้เหรอนะครับนะของผมไม่มีทำโดยเด็ดขาดนะเราสู้ด้วยคุณธรรมงั้นถ้าเรามาเป็นรัฐบาลเป็นไงไม่ต้องโกงไม่ต้องทุจริตใครพวกนี้นะมันอยากเป็นอยากได้แค่ดีแล้วมาโกงเดี๋ยวมันก็ต้องทุจริตถูกไหม ยิ่งถ้ามีนายทุนหนุนหลังมันต้องโครงการต่างๆต้องไปให้นายทุนอีกของเราไม่มีนะ
แล้ววันนี้จะขอพรหลวงพ่อเพชรยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวว่างก็ไปกราบท่านนิดนึงนะครับ
ให้เป็นนายก
นะครับนายกนะนายกนะครับ
ไม่จะขอพรท่าน
นะ ครับเพราะฉะนั้นนโยบายของเราประการแรกที่จะทำให้ทันทีเลยนะครับที่เข้าไปบริหารประเทศก็คือให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีที่ค้าขายทำมาหากินอย่างเต็มที่อย่างเสรีเหมือนชื่อผมเนี่ยแหละนะครับนะแล้วนอกจากค้าขายเต็มที่แล้วนะเราจะจัดพื้นที่ที่เป็นถนนหนทางต่างๆนะครับ นะที่คงก็จะเห็นนะที่เรียกกันว่าถนนคนเดินเนี่ยให้พ่อแม่พี่น้องนะได้ขายอย่างเต็มที่เช้าขายตลาดอย่างนี้นะ หรือพื้นที่ฟุตบาทจริงจะให้ถึงพญาเอกด้วยซ้ำไปแต่ต้องดูค่าใช้จ่ายแล้วก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นลูกหลานทั้งหมดนะท่านไม่ต้อง นะ สิบหกพรรคเสรีรวมไทยนะครับ
ครับหัวหน้า
ครับ มาที่ครับ ทำมากินมันต้อง ต้องใจ
ครับหัวหน้า
พลเอกเสรีพิศุทธ์ครับขอบคุณมากนะครับ
วีรบุรุษนาแกครับ
ครับ
อ่าครับ
ต่อหน้าบทหลวงพ่อเพชรก็ท่านนะว่า
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
วีรบุรุษนาแกครับ
อ่าที่คนพิจิตรเนี่ย
ผมคนพิจิตรโดยกำเนิดครับ
ครับ